ใครแลกบัตรไว้ให้ปะ พี่ไก่กับพี่ปังไม่แลกบัตรเหรอ
ไม่ใช่สองคนได้ ไปเดี๋ยวสองคน แสดงว่าพี่กลับก่อนไม่ได้ จะอยู่จนกว่าหนูจะออก อ๋อ เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยนด้วยสองคน ไม่รู้รอไม่รอเดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยน
สวัสดีค่ะ
โอ้โหถ้าจะต้อง
เปลี่ยนเครื่องเลยแหละ ขายไม่ได้เรื่อง เออถ้าไม่รอเดี๋ยวของคนอื่นเปลี่ยน
พี่เนี่ยถามกระโปรงที่ข้างหลังเย็บไหมวันนี้เย็บไหม
ไม่เป็นอันนี้เป็นยางยืด
โอ้ยโอเคโอเคโอเค ทุกครั้งจะหนีบไงวันนี้โอเคนะแต่หนีบเสื้ออยู่ดี
ไม่เสื้อตัวใหญ่
ไปลูกไป
ไม่ต้องทำเสียงหวานด้วย
ไปลูกไป ก็คน
เสียงปกติ
ไอ้หยาหมั่นไส้วะ เอ๋ โคตรหมั่นไส้เลย พี่เนทลองทำใหม่ซิเสียงปกติอ่ะ เอา บ๊ายบาย จู้จู้
ไฟกันสองคนแล้วนะ พี่กีไม่ได้ไปกับพี่แอนดี้ไม่ได้ไปด้วย